สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์พันอ่อนนะครับ เจ้าหน้าที่แห่งโรงเรียนสอนขับรถ ไอ ดี Driver นะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับการอบรมหัวข้อหลักสูตร การขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหรือ ECO Drive และในวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยหุ่นนครินทร์ผู้ที่จะมาให้ความรู้ ซึ่งท่านเองนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจโรงเรียนสอนขับรถ ไอ ดี Driver ส่วนเนื้อหาและรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญรับความรู้จากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้เลยครับ
การขับรถขึ้นทางลาดชันน่ะหรือขึ้นเขาเนี่ย ห้ามเปลี่ยนเกียร์สูงขึ้นในขณะที่รอบเครื่องยนต์เหลือ หมายความว่าอย่างไร ลักษณะแบบเนี้ยอย่างเช่นกรณีที่คุณขับรถขึ้นเขาขึ้นทางชันไปเนี่ย ประเมินประเมินทางลาดชันผิด แล้วอาจจะเผื่อเยอะ นะอย่างเช่น คุณขับรถ ขึ้นไปเกียร์หกเออดันเข่าขึ้นมาเลยเกียร์หกปื๊ดปรากฏว่าเขาชันปั๊บ change เกียร์ลงเลยแทนที่จะลงสี่คุณกลับลงมาสามเลย จากเกียร์หกข้ามลงมาเกียร์สาม แล้วปรากฏว่ารอบเครื่องตีไปสองพันกว่ารอบรอบมันเหลือ แล้วคุณกดคันเร่งปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปปื๊ด รอบมันเหลือเนี่ยคุณก็จะเปลี่ยนจากสามมาเป็นสี่อย่างเงี้ย พอรอบเหลือปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นสาม ขึ้นไปเป็นสี่ก็เปลี่ยนสูเกียร์สูงขึ้นอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาไม่ทำเขาห้ามทำ เพราะถ้าคุณลงมาสามแล้วถึงรอบเครื่องมันจะเหลือคุณก็ต้องดันสามขึ้นไปจนกระทั่งสุดเนินแล้วไปเปลี่ยนข้างบน ในกรณีที่รถเสียจังหวะให้หยุดรถแล้วค่อยๆใช้เกียร์ต่ำสุดในการออกรถใหม่นะครับ ถ้าทางลาดชันมันไม่มากหรือน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็อาจจะใช้เกียร์หนึ่งก็ได้ แต่ถ้าน้ำหนักเยอะๆทางลาดชันมากเราก็ต้องใช้เกียร์ crawler นะใช้ crawler เกียร์เพราะ crawler เกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์ที่มีอัตราทดสูงสุดนะของเกียร์ นะครับแล้วก็การออกรถก็ใช้วิธี ล็อกเบรกหางพ่วงในการออกรถหรือตัวล็อกเบรกเทเลอร์ใส่เกียร์ต่ำยกคลัตช์ดูรอบเครื่องพอรอบเครื่องตกเนี่ยแสดงว่าคลัตช์เริ่มจับแล้วก็ปลดล็อกเบรกแล้วยกคลัตช์กดคันเร่ง แต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆสบายเลย รถรุ่นใหม่ๆมันมี hill hold mode เวลาเราออกรถบนชันเนี่ยเรากดล็อกเบรกปั๊บ แล้วก็เหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์พอยกคลัตช์ปลดคันเร่ง มันปลดล็อกเบรกให้อัตโนมัติรถรุ่นใหม่มัน safety มาก ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นระบบ เอ ดี อาร์ มันจะมีมาด้วย ห้ามไม่ให้ใช้วิธีลดเกียร์ต่ำลงแบบข้ามเกียร์แล้วกระชากขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเราก็ต้องยอมรับสภาพว่าเฮ้ยแต่เราใช้เกียร์ต่ำเนี่ยความเร็วเนี่ยมันทำไม่ได้เราก็ต้อง รักษาความเร็วต่ำเนี่ยให้ไปถึงยอดเนินแล้วไปเปลี่ยนบนเนิน ไม่ใช่ใจร้อนนะใจร้อนปุ๊บเฮ้ยรอบเครื่องเหลือเร่งแล้วเหลือปุ๊บ เปลี่ยนเกียร์เพิ่มดีกว่าพอเกิดชะงักปุ๊บเป็นไงขึ้นไม่ไหวยัดเกียร์หนึ่งกระชากเรียบร้อยครับ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ อันนี้สาเหตุของ การใช้งานที่แบบ ไม่เข้าใจ เทคนิคและวิธีการและยิ่งเฉพาะเครื่องยนต์ที่มันมี torque สูงๆแรงบิดสูงๆแล้วเรากระชากเนี่ยเรียบร้อยเลย นะพวกนี้ นะเฟืองเขาเรียกว่า planetary gear ตัว sun gear เนี่ยระเบิดหมดเลยตัวนี้จะอยู่หน้า central gear หน้าเฟืองท้ายมันจะระเบิดออกมา เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเรากระชาก อันนี้เขาถึงบอกว่า อย่าใช้วิธี change เกียร์ต่ำแล้วกระชากขึ้นคือในกรณีที่รถเสียจังหวะเสียการทรงตัว เวลาคุณขับรถเนี่ยลงทางลาดชันเนี่ยอย่างที่บอกอะ เห็นไหม ตัวรถเนี่ย เราดูดิล้อมันติดกับเพลา เพลาติดกับเพลากลางเพลากลางติดกับเครื่องเครื่องติดติดกับเกียร์เกียร์ติดกับเครื่องเนี่ย เวลาคนขับรถลงเขาล้อหมุนเนี่ยเพลาหมุนเกียร์หมุนเครื่องก็หมุนรอบเครื่องมันก็ขึ้น แต่นี้ปัญหาคืออะไรเวลาคุณขับรถลงเขาเนี่ย คุณต้องทำไงครับ อย่าให้รอบเครื่องมันตีถึงขีดแดงโดยเด็ดขาดเลย ห้ามให้รอบเครื่องตีถึงขีดแดงโดยเด็ดขาด ลงทางชันลงเขาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องประเมินน้ำหนักรถคุณ คุณใส่ไปกี่ตัน สี่ห้าสิบตัน ดึงเบรกไอเสียแล้วรอบเครื่องยังหลุดอยู่ แสดงว่าเราลงเกียร์สูงไป เราต้องแตะเบรกเท้าช่วย ลงมาเกียร์หนึ่งพอลงมาสามปุ๊บปล่อยตอนนี้พอไอเสียออกเยอะเป็นไงเบรกไอเสียมันเอาอยู่แล้ว ถ้าเบรกไอเสียเอาไม่อยู่หลุดมาแล้วก็แตะเบรกช่วยเป็นระยะระยะ ในวิธีการลงเขาให้มันปลอดภัยเราต้องใช้วิธีนี้ อย่าปล่อยให้รอบเครื่องมันตีถึงขีดแดงโดยเด็ดขาดเลย ถ้าคุณขับรถลงเขา แล้วคุณปล่อยรอบเครื่องตีขีดแดงเนี่ยมันจะเกิด injection overlap นะครับ injection overlap จะอยู่นี่ มันจะเกิดการจุดระเบิดซ้อนขึ้นมา เพราะก็ระเบิดซ้อนปุ๊บเขาเหวี่ยงขาดนะ หรือการสูบขาดมันจะทะลุออกมา มันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าคุณปลดเกียร์ว่างเห็นไหมเนี่ย ถ้าโหลดเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไร นะเบรกมันจะร้อน เบรกร้อนพอเบรกร้อนเบรกด้านเบรกด้านเอาไม่อยู่ <coughs> ให้เรายืนเหยียบยังไม่อยู่เลย นะเพราะเวลาขับรถเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงย้ายรอบเครื่องเนี่ยตีถึงขีดแดงโดยเด็ดขาด นะเวลาขับรถลงลงทางชันลงเนินเนี่ยและที่สำคัญเนี่ย ถ้ามันเป็นเกียร์ระบบเล้งเกียร์เนี่ยนะเล้งเกียร์เนี่ย <coughs> มันจะเป็น อาจะไม่ว่าจะเป็นเต่าก็ตายหรือ low high ก็ดีเนี่ยเห็นไหม ถ้าความเร็วเนี่ย มันเกินกว่า สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคุณไม่สามารถจะเข้าเกียร์ low ได้ เพราะฉะนั้นเวลาขับรถลงเขาเนี่ยพอความเร็วเกินปุ๊บคุณไม่มีทางที่จะโหลดเกียร์ลงมาได้ ถ้าคุณโหลดเกียร์ลงมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ เพราะอะไร over speed sensor มันเสียแล้ว แต่ถ้า over speed sensor ไม่เสีย ถ้าเป็นเกียร์ fuller คุณไม่มีทางเข้าเกียร์ได้แต่ถ้าเป็น synchromesh เข้าได้แต่เข้าได้มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเฟือง synchromesh เนี่ย ถ้าความเร็วเกินสี่สิบคุณยัดโฟลเข้าไปจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย เกียร์ร่วง เห็นไหมอันนี้คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้น นะความเสียหายที่มันเกิดขึ้น คนขับรถนี่แหละนะคนขับรถเนี่ยคือตัวชี้วัด เนี่ยตัวชี้วัดเลย บริษัทขนส่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนขับรถเท่าไหร่ ทั้งทั้งที่คนขับรถเนี่ยเป็นตัวชี้วัดผลกำไรของบริษัท นะคนขับรถเนี่ยเป็นหัวใจเลย <laughs> ตัวชี้วัดผลกำไรของบริษัทเลย นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอยากจะให้ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ย นะให้มองถึง ความประหยัดต่างๆเนี่ยมาเทียบกันดู ให้ลองเทียบดูว่าให้ปีหนึ่งถ้าคนขับเขาขับประหยัด แต่ละเที่ยวเนี่ยประหยัดได้เท่านี้ปีหนึ่งลดการใช้พลังงานไปได้เท่านี้ คุณจะได้ผลกำไรกลับมาเท่าไหร่ แล้วคุณควรจะ ให้ค่าตอบแทนเขาเท่าไหร่ยังไง นะมันเป็นแรงจูงใจไงถ้าคุณจะเอาแต่ประหยัดประหยัดประหยัดแต่ไม่มีแรงจูงใจอ่ะ ถามว่ายาก นะมันทำยาก นะเพราะอะไรเพราะคนขับรถบางทีก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร นะทำแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันก็ต้องมีแรงจูงใจมามามาเป็นส่วนประกอบนะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้สำหรับหัวข้อการอบรมหลักสูตรนะครับการขับขี่รถบรรทุกอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหวังว่าทุกท่านที่ได้รับความรู้ในวันนี้นะฮะจะนำไปใช้ในการขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพเพิ่มเติมยิ่งขึ้นส่วนในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญท่านติดตามและรับชมได้เลยนะครับ อ้อหลังจากจบคลิปแล้วนะคะอย่าลืมทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ